เราสามารถเอามาประยุกต์กับการกินคลีนได้ยังไง ก็คือเราก็อ่ะตักน้ำแข็งมาก่อน แบบนี้ใส่ถ้วย ใส่ถ้วยนะทุกคนไซรัปหญ้าหวาน ก็คือแบบโอเค ปลอดภัยต่อการกินคลีนของเรานะคะ ก็นี่จัดเลยนี่แล้ว เราก็จัดลูกชิดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้แบบเนื้อลูกชิดของเรานะ ก็คือราดเข้าไป โอเค สวบได้ เอาหยอกหยอกหยอกก็คือกินได้ เนี่ยทุกคน ชื่นใจมากเพราะว่า อันเนี้ยเป็นรสกุหลาบ คือเข้าได้ดีกับน้ำแดงสุดๆทุกคน แนะนำเลย อร่อยมาก จริงๆไซรัปหญ้าหวานพวกเนี้ยก็คือหาซื้อได้ไม่ยาก search เลย